โรยกระเทียมเจียวเพิ่มหอมๆเพิ่มความน่าทานด้วยนะคะเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันยังร้อนเราอุอยู่ถ้าเราเปิดแก๊สไว้เนี่ยเดี๋ยวกระเทียมไหมพอดีสวัสดีค่ะวันนี้เจแปานชวนอร่อยกับวิธีทําข้าวผัดเนยกระเทียมสูตรทาแบบโหยอร่อยเหมือนร้านดังเลยนะคะขั้นตอนแสนง่ายวัตถุดิบก็น้อยเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะและวัตถุดิบสําหรับข้าวผัดเนยกระเทียมนะคะน้อยมากเลย ัวหลักก็จะเป็นกระเทียมนะคะจะปนจะหั่นเป็นแว่นๆบางๆแบบนี้ปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะอันนี้ข้าวหอมมะลิเอาไปหุงให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแครอทเพิ่มสีสันต้นหอมสําหรับโรยเครื่องปรุงมี3ามอย่างนี้นะคะก็จะมีเนยพริกไทยแล้วก็ซีอิ๊วขาวขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเจแปนก็จะเปิดแก๊สไฟกลางไปทางแรงตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเราจะเริ่มจากการเจียวกระเทียมก่อนเลยนะคะเมื่อน,น้ำมันร้อนแล้วเจ๊ปังจะใส่แป้งแห้งๆอันนี้คือแป้งสาลีเพื่อนๆจะใช้แป้งมันแป้งขา้าวโพดแป้งข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะเวลาเราเจียวกระเทียมเนี่ยเราใส่แป้งลงไปแบบเนี้เดี๋ยวเวลาเราเจียวเนี่ยเนื้อกระเทียมเขาจะสวยกรอบแล้วก็เก็บได้นาน แล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วยนะคะตัวแป้งที่เราใส่ลงไปเนี่ยเขาจะเกาะที่เนื้อกระเทียมนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เวลาเราเจียวกระเทียมเจียวหอมหรือเจียวอาหารอื่นๆนะคะใส่แป้งแห้งๆอย่างนี้ลงไปก่อนสีกระเทียมเริ่มเหลืองหอมสุกใสแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆดูสิคะแบบว่ามันเป็นแผ่นๆไม่ติดกันเลยอะ่ะดีมากเลยเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะเพราะว่าน้ํามันเนี่ยมันยังร้อนราอุอยู่ ถ้าเราเปิดแก๊สไว้เนี่ยเดี๋ยวกระเทียมไหมพอดีเท่านี้ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะเดี๋ยวเวลาเอาขึ้นแล้วสีกระเทียมเขาจะเข้มกว่าน,นี้อีกค่ะไม่ต้องรอให้กระเทียมดําอยู่ในหม้อนะคะก็คือทอดแค่นี้ก็พอแล้วพอได้กระเทียมเจียวหอมๆแบบนี้แล้วนะคะเรามาผัดเขาผัดกันค่ะเจ๊าปานก็จะเอาน้ํามันที่ได้จากการเจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะเล็กน้อยสองช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ เนยให้ละลายนะคะใส่ข้าวลงไปหอมมากเลยแล้วก็แครอทเพิ่มสีสันปรุงรสง่ายๆด้วยซอสอันนี้เป็นคิ้วขาวจะใส่ซอสโทนเนลองหรือว่าเอน้ำปลาหรืออะไรก็ได้นะคะตามชอบอันนี้ก็พริกไทยคุกเขาส่วนผสมให้เข้ากัน หอมเนยแล้วก็น้ำกระเทียมที่เมื่อกี้เราเจียวกระเทียมได้ค่ะคลุกเขาจนส่วนผสมเข้าเนื้อกันแล้วข้าวเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวเอาไว้ลงไปหน่อยเดี๋ยวเหลือส่วนนี้จะเอาไวส้สำหรับโรยนะคะโรยหน้าโอ,โอ้ยหอมมากน่าทานมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วก็ ตักใส่ชามนะคะจัดใส่จานโรยต้นหอมโรยกระเทียมเจียวเพิ่มหอมๆเพิ่มความน่าทานด้วยนะคะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดเนยกระเทียมสูตรทำกินเองง่ายๆที่บ้านวัตถุดิบน้อยนะคะทานแค่นี้ก็อร่อยแล้วเจแปนขอชิมหน่อยนะคะ หอมกระเทียมมากกระเทียมกรอบอร่อยไม่ไหมเลยค่ะหอมเนยด้วยขั้นตอนก็ง่ายด้วยค่ะไว้เพืเ่อนๆลองไปทําดูบ้างนะคะเมนูข้าวผัดเนยกระเทียมสูตรทําง่ายสูตรนี้อร่อยทําขายได้เลยด้วยฝากติดตามครัวอร่อยใบยเจ๊ปานสําหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทําง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ